สวัสดีครับผมสวัสดีตอนดึกๆนะครับมื้อนี้นะครับผมสีมานะครับแนะนำสำหรับอ่าลายลำเพลินนะครับสำหรับคนที่ พื้นฐานแรกนะครับพื้นฐานเริ่มต้นนะครับผมสำหรับผู้ที่พื้นฐานเริ่มต้น สำหรับผู้ที่ผู้ใดที่เป็นแล้วนะครับอยากแชร์ให้คนที่กำลังฝึกหัดอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับลายลำเพลินก็ฝากกดติดตามกดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ให้นำเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจีอ่า มานำเสนอนะครับเป็นวลีนะครับสอง สองวลีนะครับเบื้องต้นนะครับผมอ่าง่ายๆเลยครับเดี๋ยวผมจะเรียนให้เบื้องก่อนนะครับ อ่าเริ่มเริ่มจาก ดีดรวบสายไปเลยครับ ดีดสายหนึ่งอ่าสายสองลงมาสายหนึ่งนะครับ อ่าจะเป็นแบบนี้ครับผมลา ลาโดเรมี ลาโดเรมี ลาโดเรมีอ่า ลาลาโดเรมีอ่าพยายามให้มันถึงสายสองกับสายหนึ่งไว้นะครับเป็นหลักนะครับ อาจจะมีเกี่ยวขึ้นมาสายสามก็บ่เป็นหยังนะครับอ่าว่าแต่โน้ตให้มันถือโน้ตมันจะเป็นลาลาโดเรมีนะครับลาลาโดเรมี ลาโดเรมีอ่ะนะครับสำหรับมือใหม่นะครับอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไป อ่าดีดนี่ยังไรนะครับให้ดีดประมาณนี้นะครับ อ่ะลองมือนะครับผมดีดตามผมนะครับลา ลาโดเรมี ลาโดเรมี โดเรมี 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 โดเรมีอ่ะหลังจากที่เราได้แล้วนะครับท่อนนี้นะครับอ่ะท่อนที่สองครับผมมาเนี่ย อ่ะท่อนที่สองลาโดเรมีซอน ลาโดเรมีซอนมีเรมีโดเรมีอ่ะเอาไหมนะครับท่อนที่สองครับลาโดเรมีซอนมีเรมีโดเรมี อ่ะ อ่ะดีตามผมนะครับดีตามผมท่อนที่สองครับ ลา ลาโดเรมีซอนมีเรมีโดเรมี ลาโดเรมีซอนมีเรมีโดเรมี โดเรมีซอนมีเรมีโดเรมีอ่าเห็นป่ะครับแต่เฮาดีดควบสายใดมันก็สิเป็นลำเพลินแบบโบราณนะครับลำเพลินม่วนนะครับเป็นลำเพลินเบื้องต้นในการเล่นลายลำเพลินแล้วก็ต่อยอดไปสู่ลายแห่นะครับอ่าเอาไหมนะครับตั้งแต่ท่อนแรกนะครับ ลา โดเรมี โดเรมี โดเรมีซอนมีเรมีโดเรมี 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 อาโดเรมีโดมีเรมีโดเรมีอ่าเห็นบ่ครับซ้ำนี่กับม่วนแล้วครับผมสำหรับมือใหม่นะครับอ่าลองลองเอาไปหัดเบิ่งก่อนนะครับสำหรับถ้าอยากให้ผมต่อให้อีกก็คอมเมนต์หรือว่าสนใจอยากเรียนไล่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับอ่าไล่แฮผมก็มีคอร์สให้นะครับ ราคาก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ คันผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาได้นะครับ หรือว่าทักอินอ่าคอมเมนต์มาเลยนะครับคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมสิมาตอบคอมเมนต์นะครับ หรือว่าอยากสอบถามในเรื่องของพิณหรือว่าเรื่องอ่า อันไหนที่สงสัยนะครับสำหรับมือใหม่ก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม